น้องก้าวพร้อมไหมคะ อ่ะพร้อมนะคะเอาสระอะค่ะ
สระมีสองหัว มีสองหัว
เอาต่อไปสระอาค่ะ
สระอา
สระ เอาต่อไปสระอีค่ะ
สระอีไม่มีขีด
สระอีไม่มีขีดเอาต่อไปสระอีค่ะ
สระอีมีหนึ่งขีด
สระอีมีหนึ่งขีดเอาต่อไปสระอึค่ะ
สระมีวงกลม
สระอึมีวงกลมเอาต่อไปสระอือค่ะ
สระอือมีสองขีด
สระอือมีสองขีดเอาต่อไปสระอูค่ะ
สระอูลากลงมา
สระอูลากลงมาเอาต่อสระอูค่ะ
สระอูลากขึ้นไป
สระอูลากขึ้นไปเอาเก่งค่ะน้องก้าว